เป็นลิ้นจี่จัมโบ้นะคะ ตัดเลย ชึบ นี่ใส่เป็นสีขาวค่ะทุกคน สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ Papapha จะมาตัดอันนี้เลยทะดา ซูกัส ใครขอซูกัสมารายการตัวด่วนเลยนะคะที่พี่พาอยากกินมากๆอันนี้มันเป็นซูกัสแบบใหม่นะจัมโบ้ค่ะทุกคนดูจะเป็นแบบใหญ่บิสบึ้มใช่ไหมเพราะฉะนั้นเราจะมาแกะเลยมีทั้งหมดกี่รสชาติ เราน่าจะมีกรรไกรนะกรรไกรเราอยู่ไหน กรรไกรเราอยู่ไกลเหรอพี่พา โหเม็ดใหญ่มากทุกคนดูเม็ดใหญ่มากแล้วให้ดู สีนี้เอานี่สีนี้ปกติไม่ได้เม็ดใหญ่อย่างนี้นะตอนที่กินตอนเด็กๆไม่ได้เม็ดใหญ่ขนาดนี้เพราะฉะนั้นเราจะแกะกินเลยโอ้เป็นสีเหลือง หอมมากกินเลย อร่อย อันนี้มันกินสับปะรดค่ะทุกคน อร่อยมาก อันนี้เป็นลิ้นจี่นะคะทุกคนดูเราจะมาลองชิมลิ้นจี่กันบ้างค่ะ หวานอะ หวานก็ไปในซอกฟันเลยค่ะเจ๊พา นี่เป็นสีแบบนี้กินเลย ลิ้นจี่อร่อยกว่า มันออกเปรี้ยวๆนึงอร่อยนะ วันนี้เราจะมาตัดสัก 5-6 อันกันค่ะมาใส่สลามให้เป็นสีต่างๆเนาะ น้องอยากรู้ไหมว่าวันนี้จะทำเป็นหรือไม่เป็นนะคะให้ Papapha รัวๆแล้วตามไปดูกันเลยมาค่ะทุกคนมาถึงของคาวซูกัสบ้างนะคะเราจะมาตัดสีเขียวก่อนชามก็สีเขียวนะคะ ตัดเปลือกออกไปก่อนเลยชึบนี่ ไส้ออกมานะคะเป็นสีเหลืองๆค่ะใส่เข้าไปก่อนตัดสีแดงค่ะเป็นลิ้นจี่จัมโบ้นะคะตัดเลย ชึบนี่ใส่เป็นสีขาวค่ะทุกคนลองตัดสีเหลืองก่อนนะคะตัดเป็นเส้นๆโอ้โหเหนียวมากดูดิ แต่มันก็จะเป็นแบบแข็งๆเหมือนลูกอมอะนะ ก็คือลูกอมพี่ปะ แข็งๆเหมือนลูกอมที่มันแบบแข็งๆเหมือนไม่เคี้ยวไม่ได้อะนึกออกปะ เอา สีขาวค่ะ ชึบ นี่โอเค สีขาว ชึบ ก็สีขาว ชึบ นี่เราจะทำทั้งหมด4นะคะพร้อมกันค่ะ1 2 3ชึบนี่ ใส่เปลือกเข้าไปด้วยดีไหมพี่พา บีบออกมาโอ้อันแบบนี้เลยตัดทีเดียวเจ๋งปะ นี่ ใส่กาวน้ำใสลงไปนะคะให้ท่วมๆเลยค่ะ โอ้เห็นไหมคะท่วมไหม ท่วมแล้ว สุดยอด หลังจากนั้นเราก็ใช้ช้อนใหม่ของเราคนค่ะ <laughs> ช้อนใหม่ด้วยนะพี่ผาเนอ ให้มีความละลายค่ะ นี่ละลายเลยค่ะกาวเปลี่ยนสีเลยทุกคนใช้ได้โดนกาวเข้าไปค่ะพอละลายอีกนิดนึงปล่อยเขาไว้นิดนึงแล้วเดี๋ยวค่อยใส่น้ำยานะ พอเขาจะได้เหมือนเผื่อจะคายละลายไปหมดแบบนี้ นี่ค่ะทุกคนพอวางไว้เขาก็เริ่มละลายไปทีละนิดทีละนิดค่ะไม่ได้เอาไปแช่น้ำร้อนแช่น้ำเย็นใดๆทั้งสิ้นนะคะ ค่อยๆละลายไปกับกาวอะค่ะเห็นปะโอ้นี่ มันค่อยๆเล็กลงด้วยค่ะ <laughs> แล้วมันเป็นกลิ่นฟุตตี้ฟุตตี้ซึ่งหอมมากค่ะชอบมากค่ะ Papapha ชอบนะนี่เราก็เริ่มใส่น้ำยาทำสลามลงไปนะคะใส่แบบไม่เข้มข้นก่อนค่ะ ก็คือน้ำยา Papapha ใส่เข้าไปเป็นยังไงคะทุกคน อ๋อเป็นอย่างนี้นี่เองดู มันเป็นเหมือนเยลลี่เยลลี่เนื้อเยลลี่อะสลามเนื้อเยลลี่ของเราค่ะ แบบนี้ถ้ามันไม่เจ้มจนมากเราก็ใส่บอแรกเพิ่ม แบ่งๆกันค่ะ เพราะว่าถ้ามันใส่ทีเดียวมันจะทำให้แข็งนะคะ นี่ ดูดิมันเป็นเนื้อเยลลี่ค่ะคน อ๋อดูดิ ยืดยืดเหนียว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 ยืดยืด สุดยอดมากๆนี่ค่ะทุกคนมันเริ่มหนืดขึ้นมาแล้วก็ซูกัสก็เริ่มละลายนะพี่พาแปลกใจมากเลยว่าช้อนอะไรพวกนี้ทำไมมันถึงแพงน้องๆใช่ไหมเวลาวางแล้วว่าเนี่ย มันสั้นกว่าเห็นไหมมันจะค้างเป็นจุดๆแล้วมันก็ค่อยๆไหลลงมาไหลลงมาพอมันมาสุดแล้วอ่ะเขาก็ไม่จมลงไปค่ะทุกคนเขามีความแบบเขาเรียกว่ายังไงอะไม่รู้อะมันล้างไว้ในละติจูดที่ถือว่าเข้าใจได้อะนึกออกปะถึงว่าแพงนี่เรียบร้อยแล้วว่าพาดึงเลยเห็นไหมโอ้ ดึงแล้วก็ยืดมากๆค่ะนี่เหมือนมันยังไม่ค่อยอยู่ตัวเท่าไหร่อ่ะต้องรอซูกัสละลายแล้วเราจะได้รู้ว่ามันทำได้หรือไม่ได้จับตัวเป็นก้อนหรือเปล่าเนาะ ดูแต่ว่าเราจะเอามือลงไปก่อนค่ะตอนนี้ถามว่าจับตัวเป็นก้อนไหมก็จับแต่ว่าเหลวแล้วก็ค่อนข้างที่จะติดมือนิดนึงเห็นปะ เฉอะเฉอะนิดนึงเพราะฉะนั้นเราจะใส่บอแลกค่ะ เราจะเอาน้ำยา Papapha ใส่ไม่ได้ต้องเอาแบบเจ้มจนนิดนึง เราต้องเอาน้ำยาบอแลก อันนี้มีเสียงแมวเล่นกันนะต้องขออภัยด้วยนะ เพราะว่าพี่พาเพิ่งแกะกล่องสุ่มค่ะน้องๆแล้วมันก็แบบมีกล่องว่างอยู่ น้องนมคุงกระโดดใส่กล่องเนี่ยโหคืมเลย <laughs> คืมเลยนะพี่พา นี่เริ่มได้แล้วค่ะทุกคน ดึงออกมา นี่ค่ะ เห็นว่ายืดออกมาค่ะ อันนี้นะ มันได้อะไรรู้ไหม มันได้ความหอม ได้ความหอม สดชื่นมากๆค่ะ สีของเขาน่าจะออกเป็นสีเหลืองอ่อนๆ สวยมากค่ะ สีสวย เห็นปะ มันเหมือนเป็นพุดดิ้งอ่ะ เนี่ย จิ้มฟินด้วยนะ เพราะมันเหลวไง แต่มันติดมือนะเนี่ย ติดมือพี่พามากเลยอ่ะ ดูสิ มันเหมือนเป็นพุดดิ้งเนาะ เรียบร้อยแล้วนะคะน้องๆ ขอบคุณมากๆเลยที่แนะนำสูตรนี้กันเข้ามานะคะ <laughs> สูตรนี้ที่แนะนำซูกัสกันเข้ามานะคะ ถ้าน้องๆชอบเหมือนกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ ใครกดติดตามแล้วยังไม่กดปุ่มกระดิ่งก็ฝากกดด้วยเนาะ ถ้ายังไงคลิปนี้ Papapha ไปแล้วนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าแน่นอน คลิปนี้ไปเลยจ้า บ๊ายบาย จุ๊บๆ